โอ้โหประตูน่าเกลียดมาก โอ้โอ้
กูรู้ทางกูจะเปิด
บางรัศมีฉัน บางรัศมีฉันหมดเลย
ทองได้โทรหา
คือประตูนี้
ถึงห้อง
พึ่ง
ประตูนี้อุตส่าห์ตั้งใจ
ทีเด้อ
ตั้งใจทำแม่งบอกบอกประตูกูน่าเกลียด
ยังไงนี่เลยปราสาทแดงเมืองจีนอ่ะเคยเห็นป่ะที่ว่าเป็นศาลเจ้าเอาไว้น่ะ เหมือนพวกฮวงซุยอ่ะที่เขา
การเข้าโค้ง
ไหว้ศพอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เอามันประตูนรกไง
อ่ะ
ไว้ศพถูกแล้ว
ไม่ จริงเปล่า อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาเอาเอาออก มันคือการมันคือ ความการเดียนเว้ยมันต้องดูดีขึ้นมานิดนึง
มันเหมือนประตูก่อนเข้าวัดของญี่ปุ่น
ไม่ไหนๆเราก็จะจะจะทำบาปแล้ว
เออเอออันนี้ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย
ไม่เป็นเปรียบเสมือนแบบเราส่งวิญญาณ
จะบอกว่าฮวงซุยก็น่าเกลียดไป
เราส่งวิญญาณพวกการเดียนเข้าเข้านรกไง
โฮซุยนั่นมันสุสานพี่
เราส่งวิญญาณเข้าไป
ไม่เอาออก
ในนรก <laughs>
ให้มันดูดีสักอันหนึ่งเถอะขอร้องละ
ทำไมกระตุกจังเลยวะ
เราอุตส่าห์เราอุตส่าห์ปีกโลกมาทำการเดียนอยู่คนเดียว
แม่รอดนะจ๊ะ
นั่นจะมาป่วนฉันอีก จะมาป่วนฉันอีก
เฮ้ยไม่เอา เออไหนเอ้ย
พี่ พี่ดูจอพี่ดูจอ
กลับคืนสู่
หายเฉย
กลับคืนสู่ฟาร์มการเดียนอันสิงเคร่ง
เสียงเคงเลยเหรอ ฉันสร้างมาตั้งนานเสียงเคงตรงไหนวะ ฮะ
เออ
ฉันตั้งใจสร้างมาขนาดนี้บอกฟาร์มเสียงเคง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปเผาเรือ จะไปเผาเรือ
มามามาเตรียมไปแจ้งไว้ให้แล้วมามามา
เออจบแล้ว
ได้ได้มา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 
ไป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 โอ้ยใหญ่เกินใหญ่เกิน
โอ้โห แต่แต่ฟาร์มการเดียนมันไฟไหม้ไม่ได้น้อง
มันใช้ ที เอ็นที
ไม่ได้หรอก
ได้นะ
มันระเบิดไม่มันเป็นน้ำ
เอาพี่ก็เอาน้ำออกสิ
วางยังไงวะ
เนี่ยเดี๋ยวผมไปเผาเรือว่าพี่ผมก็ต้องเอาน้ำออก
เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะไปเอาลาวาไปราดในบ้านนั่นแหละทีนี้แหละเอ้
โอ้จบจบแล้ว
ยสวย
ร้านกาแฟที่ภาคภูมิใจ
พี่เดิน
ร้านกาแฟ
แทงแบบสไตล์บ้างนะ
ร้านที่เดือดเลือดร้อนดี
ไหนไอ้ควาย